ข่าวดีแชร์ได้
คนนับพันชื่นชมตำรวจไทยดาบต้นเขาหินซ้อน ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์กับน้ำใจดีของดาบต้นเขาหินซ้อนที่เห็นเหตุการณ์ไม่อยากปล่อยผ่านเมื่อเห็นชายเร่ร่อนนั่งฟุบในพงหญ้าข้างถนนชายเร่ร่อนอยากกลับบ้านศรีสะเกษพร้อมโรคแขนขาอ่อนแรงครึ่งซีกทิ้งตามลำพังไม่ได้ดาบต้นเขาหินซ้อนจึงขออาสาหาที่พักและโพสต์คลิปตามหาญาติและแล้วพลังโซเชียลทำให้เจอหมู่มวลคนดีบริจาคค่ารถพร้อมเดินหน้าส่งชายเร่ร่อนถึงศรีสะเกษ
เป็นตำรวจนะทำไมนั่งอยู่อย่างเงี้ยครับ เหนื่อยล้าเหรอรถมันจะจะชนเอานะตรงเนี้ยอยากจะกลับบ้านศรีสะเกษเหรอ ตอนนี้อยากจะกลับบ้านเหรอ มีค่ารถอยู่เท่าไหร่ สองร้อย สองร้อย พรุ่งนี้เช้าค่อยหารถขึ้นรถไปเนาะศรีสะเกษนะ แขนฝั่งนี้ไม่ค่อยจะมีแรง โอ้ แล้ว
ถึงศรีสะเกษทำให้เขาได้กลับสู่อ้อมกอดครอบครัวอีกครั้งขอชื่นชมตำรวจน้ำดีดาบต้นเขาหินซ้อนให้กำลังใจทำดีต่อไป